Let's go to mental.
Stand your ground and fight.
Let's go back to mental.
Go fucking mental.
เพื่อนเด้อ
Stand you down and fight.
เรา คนจนไม่ได้ ยังได้ใจกับปืน
Let's go fucking mental.
คนอยู่ไหน เดี๋ยวผมไป
Stand your ground and fight.
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไป
Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมาย
จากเสือดำครับ
เรื่องเราก็เหมือนเรื่องนาย
โอ้
เมื่อไม่มีอาวุธข้างกาย อย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตาย เกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลาย ชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชาย รู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละไม่แท
เป็นร้ายแต่ไม่เคยคิดแพ้ สู้ จนสุดท้ายนี่แหละ
้
พวกเขาสามัคคีแล้วเธอมีปัญหาบรรยากาศทั้งห้องตึงอะคนละไม้และคนละมือก็ถ้าเกิดได้ปืนมาชักแล้วก็ต้องดึงอะปฏิบัติกับเพื่อนกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติในคดีทันโทรห้าหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อมึงอะ
แท้ เราก็ต้องเดิน โทรหาหนึ่งเก้ามึงพ่อมึง
มึงกันได้ไหมล่ะเดี๋ยวมึงเละตุ้มเป๊ะคนชั้นทำอย่าได้เนี่ย